สวีดัส สวัสดีครับผม มื้อนี้มาเว้าถึงขั้นตอนการออกรถนะครับ กับเซลล์มหาจัดให้นะครับ มื้อนี้พ้อกันที่ kubota เล่าเจริญ สาขาราษีไศลนะครับ มื้อนี้สำหรับคุณลูกค้านะครับที่กำลังศึกษาหาข้อมูลนะครับ อยากรู้ถึงวิธีการและก็ขั้นตอนในการออกรถแทรกเตอร์ รถเกี่ยวนวดข้าว หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ว่ามันมีขั้นตอน มีวิธีการ มันยากหรือมันง่าย บางคนก็ว่ายาก บางคนก็ว่าง่ายนะครับ มื้อนี้เฮามาลองฟังเบิ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ การหาข้อมูลในสินค้าที่เฮาสนใจนะครับ เฮาก็ติดต่อเซลล์นะครับ ผ่านช่องทางต่างๆ ซุมื้อนี้ มีเฟซ มีไลน์ มีช่องยูทูบต่างๆ นะครับ ทักเข้าไปถาม โทรเข้าไปถาม หรือเข้าไปร้านก็ได้นะครับ ไปหาข้อมูลในสินค้าที่เฮาสนใจ อย่างเช่นเฮาสนใจรุ่น MU 57 นะ 57 มันราคาจักบาทนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงใช้ตัวใดนะครับ ใบมีดดันดินนะครับ ผานพรวน โรตารี่ใช้รุ่นใดนะครับ แล้วก็เป็นราคาเงินสดจักบาท ต้องมาคุยเรื่องค่างวด เรื่องเงินดาวน์นะครับ เพราะว่ารูปแบบเงินดาวน์มันก็จะมีหลายอย่าง บางรุ่นก็จะฟรีดาวน์ บางรุ่นก็จะดาวน์สูง อยากได้งวดรายปี บ่มีงวดย่อยนะครับ ระยะเวลาผ่อนจักปี ก็ต้องคุยกับเซลล์เพิ่นให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าหนึ่งละ เฮาต้องนึกถึงความสะดวกแล้วก็ความเหมาะสมกับรายได้ ในช่วงระยะเวลาที่เฮาสิจ่ายงวดเพิ่นนะครับ มันจั่งสิบ่ลำบากเฮาทีหลัง บ่แม่นว่าง่ายนะครับ บางคนก็เอาฟรีดาวน์ไป แต่ว่ามีงวดย่อยรายเดือนนะครับ แล้วก็บ่สะดวกจ่ายนะครับ ก็จะเฮ็ดให้เฮาผิดสัญญา ก็เสียค่าปรับนะครับ ฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องหาความเหมาะสมกับรายได้ของเฮา แล้วก็เงินดาวน์ของเฮานะครับ ดาวน์สูงดีนะครับ ส่วนลดอัตราดอกเบี้ยจะถูกนะครับ แล้วก็จะจ่ายงวดปีนะครับ ต่อมาก็คือส่วนลดของเงินดาวน์นะครับ โปรโมชั่นของแจกของแถมนะครับ เฮาก็ต้องคุยให้ชัดเจนนะครับว่าได้ส่วนลดจักบาท ได้ของแถมหยังแน่นะครับ เพราะว่าส่วนลดโปรโมชั่นแต่ละช่วงแต่ละเดือนละมันจะบ่คือกันนะครับ บางช่วงได้หลาย บางช่วงแถมทองจั่งซี้ บางช่วงคือบ่แถมจั่งซี้ เฮาก็ต้องคุยกับเซลล์เพิ่นให้ชัดเจน แล้วก็ให้เซลล์เพิ่นลงรายละเอียดนะครับ เป็นหลักฐานไว้ บ่แม่นว่าคุยกันไว้แล้ว เมื่อมาฮอดส่งรถก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มันสิเฮ็ดให้เฮาเสียความรู้สึกนะครับ ต่อมาก็คือการยื่นเอกสารส่งประเมินสินเชื่อนะครับ คือเตรียมสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านทั้งผู้ซื้อผู้ค้ำนะครับ ผู้ค้ำอายุบ่เกิน 60 ปี อยู่คนละบ้านเลขที่นะครับ แล้วก็รับรองสำเนาด้วยปากกาสีน้ำเงินนะครับ ชื่อนามสกุลให้ชัดเจน ขีดค่อมว่าใช้สำหรับทำธุรกรรมกับบริษัทสยาม kubota ลีสซิ่งจำกัดเท่านั้นนะครับ หลังจากเซลล์เพิ่นยื่นเรื่องแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เพิ่นออกไปตรวจประเมินสินเชื่อเฮาอยู่บ้านนะครับ เฮาก็เตรียมเอกสารที่ทำกิน บ่ว่าจะเป็น นส.3 นส.3 ก สปก.นะครับ นส.4 ภพท.5 ที่นาเช่านาจำนะครับ ที่เฮาเฮ็ดกินทำกินจริงนะครับ ชี้แจงแสดงให้เพิ่นเบิ่งนะครับ สมุดขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ เฮาทำเกษตรนาหรือว่าทำพืชไร่มันยางพาราอ้อยนะครับ หรือว่าทำประมงนะครับ มันก็จะระบุชัดเจนว่าเลี้ยงกุ้งหอยปูปลาจำนวนจักไร่จั่งซี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสมุดบัญชีเงินฝากนะครับ ปรับให้เป็นปัจจุบันนะครับ แล้วก็ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ เงินหมุนออกหมุนเข้าในบัญชีนะครับ สัญญาว่าจ้างงานต่างๆนะครับ ที่เกิดจากการจ้างงาน รถนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอกสารยืนยันว่าเฮามีวินัยทางการเงินนะครับ สามารถผ่อนสินค้า บ่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถเก๋งนะครับ จนแล้วจนจบจนได้คู่มือ มันก็จะบ่งบอกถึงเครดิตความน่าเชื่อถือของเฮานะครับ เฮามาผ่อนkubotaเป็นหยังแล้วมันสิบ่ผ่านนะครับ ที่เป็นรายได้นะครับ ชี้แจงบอกเพิ่นฟังให้เบิดนะครับ แต่ว่าส่วนหนี้สินนะครับ บ่ต้องแจ้งเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิหาให้เองนะครับ ว่ามีหนี้อยู่หม่องใด หม่องใดจ่าย หม่องใดบ่จ่ายนะครับ หลังจากที่เพิ่นเอาเอกสาร เก็บเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่นก็จะประเมินผลรายได้ครับ กับค่างวดของเฮาเหมาะสมกันบ่นะครับ บ่แม่นว่ามีหนี้กองทุนหมู่บ้านอยู่หมื่นสองหมื่นยังบ่จ่ายนะครับ สิให้เพิ่นปล่อยสินเชื่อให้เฮานะครับ กับรถราคา 700,000 800,000 อันนี้ก็เป็นไปบ่ได้นะครับ ถ้าเฮาผ่านเกณฑ์นะครับ มีรายได้เหมาะสมกับค่างวด เพิ่นก็จะอนุมัตินะครับ หรือบางท่านก็จะเพิ่มเงินดาวน์หรือบ่อนุมัติก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือ ขึ้นอยู่กับเอกสาร ขึ้นอยู่กับรายได้นะครับ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การใช้งานที่ชัดเจนนะครับ บ่เคยติดแบล็คลิสต์ จากนั้นนะครับ เพิ่นก็จะแจ้งผลไปยังเซลล์นะครับ เซลล์ก็จะแจ้งผลมายังลูกค้านะครับ ให้หามื้อหาเว็นนะครับ มื้อสันวันดีนะครับ รออยู่บ้านถ้ารับรถจ่ายเงินดาวน์นะครับ นี่ก็คือขั้นตอนและวิธีการคร่าวๆนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังหาข้อมูลนะครับ ลูกค้าใหม่ ลูกค้าเก่าก็ถือว่าเป็นการมาทบทวนความจำเก่าๆ ความรู้เก่าๆนะครับ บ่แม่นเขาว่าจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ เขาที่ข้ามยากที่สุด ที่ว่าสูงที่สุด คนก็ยังข้ามได้ บัดเขาว่านะครับ จักมันอยู่หม่องใด จักมันสูงมันต่ำนะครับ บัดเฮาบัดเชื่อ บัดข้ามบ่ได้จักเทื่อ ข้ามยากที่สุดนะครับ หวังว่านะครับ คลิปวิดีโอนี้คงสิเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายนะครับ ฝากติดตามผลงานนะครับ กดไลค์ กดให้กำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ ในผลงานในคลิปวิดีโอต่อๆไปนำนะครับ สวัสดีครับ